เนื่องในเทศกาลปีใหม่ 2566 ที่กำลังจะเข้ามาถึงนี้ อาตมาภาพพระไพศาลประชาธรวิพบโชคติสะวังโสเจ้าวาดวัดห้วยปลากั้ง อยากฝากข้อคิดว่า ถ้าเอาน้ำร้อนไปลดกล้าไม้แล้วกล้าไม้ตายฉันใด การใช้อารมณ์โกรธเลี้ยงเด็กเด็กก็ตายฉันนั้น ฉะนั้นในช่วงนี้เป็นยุคของผู้นำในยุคของ การ จิตอาสา การเป็นคนดี การเป็นผู้เสียสละ ฉะนั้นทุกคนอยากให้ใช้ความเมตตาในการดำเนินชีวิต และในโอกาสเทศกาลปีใหม่ 2566 ที่จะมาถึงนั้น อำนวยอวยพรอวยผลให้ทุกคนทุกท่าน ให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นข้อเสนียดจันไร อุปสรรคใดๆจงมาลายหายสิ้น คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาดังแก้วสารพัดนึก ไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนและไม่จนกว่าใคร ทำงานอย่างรุ่งเรืองร่ำรวยรุ่งโรจน์และราบรื่นทุกประการนั้นเถิด
สาธุ สาธุ สาธุคำอวยพรสวัสดีปีใหม่ของ พระอาจารย์พบโชคแห่งวัดห้วยปลากั้งนะคะ ยังไงก็ ให้ทุกคนมีสตินะคะ ในการทำทุกอย่างเหมือนหลวงพ่อท่านกล่าวไว้นะคะ ฝากช่องน้อยๆของยายวัน ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ